ปุริสธรรมสารตาเทวิสนังพุทโธภควติธรรมังอินังชีวิตังยวันนิพพานังสังกฉามิสวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกาลิโกปนายิโกปัจจตังเวสตโพวิญญูหิติสังฆังยุนังชีวิตังยวันนิพพานังสังกฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิโนสาวกสังโฆยติทังยตาริปุริสะยตะปุริสะพราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรัญโยอินตรังบุญญาเขตังโลกัสติภงสาสามุนิมิตาวตังกิเมครังอุตตโกรเตมรังตนาทิธรรมสิวามุนินโตเตสาพระวตุเตชยมังคารณิพุทธังบังเกิดพุทธวานกาพระพุทธังธรรมังบังเกิดพุทธวานกาพระธรรมังสังฆังบังเกิดเปิดทวานกาพระสังฆังเปิดทวานกาสเปยนพระวัจจวัสสะเปิดทวานกาสัสเสติอิเมนาพุทธังอิสอิอักเลิกเรื่องงานยามยมดีพระจันทร์สวัสดีพระศรีโพนงามดีพระจันทร์สวัสดีพระศรีโพนมงามดีพระจันทร์สวัสดีพระศรีโพนโมพุทธายะวิพิโทภควานะครับโมไปไทยจากตาตุมาโพธวาสวิโทภควาพิเจตัสรู้ศัตรูกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสียนามมันทนนั้นคนเจ็บไรปีจะมีคมไข้คมเจ็บจะได้คมไข้จะมีสารพัดทุกข์ก็ตกโรคไปเพราะเคราะห์เหตุจันไลหายไปสิ้นสุดหายไปทุกประการสว่างแต่เดินก็ปีเพราะเคราะห์อันตรายทั้งหลายเดชะพระพุทธเจ้าอวยพรข้าพเจ้าเมธาโตทิปราโพรันตรังทิพุทธังธรรมังทิสังฆังสัพพะโสติวันเมนะโมเมโกโลเกสเทวนังสัพพะกระจเทวนังยันจะโลพังสัพเพเทวามังปริยันตุสัพพทาอิเตนะมังคระเตเชนะสัพพะโสติวันเมอมกชอนกชมหากชอนเจจะถอนสอนพระลายผลิตจะไปคงคายไหลหนองป้องพิจักกันได้เสกผีพรายทานไฟพิพรางขนันขนันปลักเย็นทุกโกทองแดงของไทยกาสิกถาของพี่ทุกคนพิธีแรงสอนท่านคนร้องที่คนทั้งหลายมรณังพุทธระตังธรรมระตังสังฆระตังหุรุหุรุสวหายะอธิตังตวังดังเกปุเสการสเมสมัสยธรรมังสุจริตังโหตุเทโวสุขีสทาสุตสิรังสมาทายะธรรมังสุจริตังโหตุเทโวสุขีสทาสุตสิรังสมาทธรรมังโหตุเทวิสทาลิขิตังจิตังปุชังทารดังวาจังเทสังสุสังสุตวาทัสสะมาสมิโกเจติมันบกเพงเกจิมาป้องกันฮอลคาตุอันตารเสมนคิเตพุทธจับเลคิเตระคันตุสุกันมันถึงคนจะมาเป็นกำแพงเกจิมาป้องกันความรักความตัวอันตารเสมนคิเตมันตาธรรมจับเลคิเตระคันตุสุกันมาถึงคนจะมาเป็นกำแพงเกจิมาป้องกันความรักความตัวอันตารเสมนคิเตสมันตาสัพเจกพุทธสะระปริคิเตระคันตุสุกันมันถึงคนจะติมาเป็นกำแพงเกจิมาป้องกันความรักความตัวอันตารเสมนคิเตมันตาสังฆจับเลคิเตนะครับโมไปชาจับยะสินหาบันทิทางกับธรรมังกับสังฆังกาขับด้วยสวนเหมือนนะ พุทธาภิสมกตาปทวีเตชวโยโพธาสวะสมหยะยุโทภรสยุยวันโทปฏิภาณโทสุขสตาตาเมธาวีสุขังโสติขจติอยุงตตวะปรังวันนังสุขัญจะปฏิภาณโททิคายุยสวะโหติยถะยสุปปัจจติติสัพพโรสันตาสเวนกันโตนิพุตโตยตุวังภวะสพพีติโยวิวัสสันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะพิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังโสอัตถรโทสุกิโตวรุณโหอโรโคสุกิโตยติภิโสอัตถรโทสุกิโตวรุณโหอโรโคสุกิโตหุยติภิโสอัตถรโทสุกิโตวรุณโหอโรโคหิยติภิด้วยเดชบุญบารมีพระธรรมพระสงฆ์พระพรหมเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกในวัดบางโคกแห่งนี้มีหลวงพ่อเย็นโปรดหลวงปู่จันทร์ที่ปังกโรเจ้าพ่อคุณดานจะดลบันดาลปกปักรักษาคุ้มครองโยมที่อาบน้ำมันต์ครั้งนี้ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเสนียดจัญไร หายไปสิ้นสุดหายไปทุกประการสว่างกระเดืองข้อปีพระเคราะห์อันตรายทั้งหลายเดชะพุทธเจ้าพังคาพระเจ้าพระพุทธเมธาโตติราโพนันตรังสิทธิพุทธังธรรมังทิสังฆังสัพพสิทธิภวันตุเมนะเมตาโมกรุณาทายินดีเยนุบิดาคำชูมันดาอุปถัมภ์พุทธังเจ้าข้าธรรมังเจ้าข้าสังฆังเจ้าข้ายิ่งบาทเสสีมีนาพุทธตังอิสุตังปิอิสุภทานภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสิทธิกัจจังสิทธิกัมมังตถาคโตสิทธิราโพนันตรังทิพุทธังทิธรรมังทิสังฆังสัพพสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพระรังสวัสดีมีชัยให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยให้เยอะสุนะโมพุทธายะเอาละ